สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์กันเลยดีกว่านะครับเป็นไพ่ของ Eight of Cups หรือว่าไพ่แปดถ้วยทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในท่านเหมือนกับคุณเคยรู้สึกไหมว่าเราเคยรักใครสักคนหนึ่งเคยร่วมเดินทางใครสักคนหนึ่งมาก่อนน่ะแต่เหมือนกับสิ่งที่คุณเคยเดินทางมากับเขาเนี่ยพอเหมือนกับพอเขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีปัญหาหรือพอเขาเห็นปัญหาต่างๆนานาเนี่ยกลับเลือกที่จะไปสนใจคนอื่นกลับเลือกที่จะทิ้งคุณไปกลับเลือกที่จะไปกอดคนอื่นมากกว่า ฉะนั้นไพ่แปดถ้วยใบนี้ทำนายว่าชาวสิงห์ในท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ รู้สึกเห็นความจริงบางอย่างแล้วว่าคนที่รักเรารักหรือคนที่เคยรักเรา กลับไปมีความรักกับคนอื่นกลับไปแคร์คนอื่นกลับไปสนใจคนอื่นกลับไปมีความสุขกับคนอื่นมากกว่า นี่เหมือนกับไพ่แปดถ้วยใบนี้หมายความว่าการถูกทิ้งไว้กลางทางการปล่อยวางรักนี้ไปการปล่อยวางความรักเพราะสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันเหมือนกับพอเขาเห็นแสงสว่างพอเขาเห็นเจอทางใหม่ๆพอเขาคิดว่าเขาเจอทางที่ดีเขาก็ไปตามทางของเขาเขาก็เลือกที่จะหันหลังให้กับเราเขาเลือกจะไปเกาะคนอื่นทั้งที่เดินมาด้วยกันทั้งที่เหมือนกับร่วมเดินทางกันมาที่ร่วมสร้างกันมา ฉันไพ่แปดถ้วยหมายความว่าชาวสิงห์ท่านเนี่ยเหมือนกับพอเราได้เห็นความจริงเหมือนกับเราได้เห็นความรักความรู้สึกที่เขาเดินจากเราไปหรือเขาทิ้งคุณไปไว้กลางทางทิ้งคุณอยู่กับปัญหาเนี่ยมันทำให้เราเห็นความจริงบางอย่างมากขึ้นมันทำให้เราเห็นเหมือนกับความจริงความเข้าใจนะครับและแปดถ้วยใบนี้หมายความว่าการหลุดพ้นการปล่อยวางของชาวสิงห์ที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาครับเก้าถ้วยหรือ Nine of Cups ทำนายว่าสิ่งที่เคยคุณอาจจะรู้สึกได้เนี่ยเหมือนกับเขาเคยเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งเห็นไหมครับผู้ชายคนหนึ่งมากอดคนที่เขารักแล้วคนที่เขารักเนี่ยเหมือนกับคุณเคยเชื่อใจเคยมีความสุขเคยไว้ใจเขาอะแต่ไม่คิดเลยคนที่เขาเคยกอดเราเคยที่มีความสุขกับเราคนที่เคยรักเราแคร์เราเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับมอบความเจ็บปวดมอบกับใบหน้าความเสียใจให้กับเราในวันนี้ ซึ่งเก้าถ้วยหมายความว่าเขาอาจจะเคยพูดว่ารักคุณเคยบอกว่าจะกอดคุณเคยบอกว่าจะแคร์คุณเคยบอกว่าจะรักษาคุณเอาไว้จะทำเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เฮ้ยเขาจะเหมือนกับดูแลคุณไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือสุขก็ตามอะแต่วันนี้เหมือนกับการพิสูจน์แล้วว่าเวลาคุณทุกข์ใจเขาเป็นคนทำร้ายคุณน่ะคนที่เคยกอดคุณในวันนั้นกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราในวันนี้ ซึ่งสิ่งที่ชาวราศีในท่านเนี่ยนะครับไพ่ของการที่คุณหลุดพ้นในเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยก็เพราะว่าสิ่งที่คุณหลุดพ้นเนี่ยหมายความว่าคนที่เคยรักเรากลับไปกอดคนอื่นคนที่อ้อมกอดนั้นเคยเป็นของฉันเนี่ยวันนี้กำลังจะเหมือนกับ จางหายไปวันนี้กำลังจะเหมือนกับทิ้งกันไปอะนะครับอ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉันน่ะ ซึ่งสิ่งที่เป็นเหมือนกับความรักที่เหมือนกับสิ่งที่เคยแคร์กันเคยรักกันเคยอุปถัมภ์เคยบอกว่าเออจะรักกันไปตลอดจะช่วยเหลือดูแลกันไปไม่ว่าจะทุกข์จะสุข วันนี้แปดถ้วย วันนี้กลับไปไหนแล้วคนที่บอกว่าจะไม่ไปไหน ไปไหนแล้วคนที่เคยบอกว่ารักกัน ไปไหนแล้วคนที่บอกว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนครับ ฉะนั้นผมไพ่สองใบเนี่ยเขาว่าการถูกทิ้งไว้กลางทาง จนคุณเนี่ยเคยรักเคยแคร์เขาแล้ว เคยให้เขากอดแล้ว เคยจับมือกับเขาแล้ว เคยรักเคยเชื่อใจเขาแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำแบบนี้ เสียแรงที่กอดกัน เสียแรงที่ให้ถ้วย เสียแรงที่ให้ความรัก เสียแรงที่ไว้ใจ ไม่คิดว่าจะแปะถ้วย ไม่คิดว่าจะไปกอดคนอื่น ไม่คิดว่าจะทิ้งกัน ไม่คิดว่าจะทำร้ายกันได้ลงคออ่ะ นี่เหลือคนที่รักกันไม่น่าจะทำกันได้ลงนั่นเองครับ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าความรักของชาวสิงห์ท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนหนึ่งคนหนึ่งที่ เสียแรงที่รัก เสียแรงที่ไว้ใจ ไม่คิดว่าจะคนรักเรารักกันเนี่ยจะทำกันแบบนี้ คนรักกันไม่น่าทำกันได้ลงอ่ะ นะครับฉะนั้นสิ่งที่คุณเชื่อใจเขามีไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบที่สามว่า The Hierophant ครับ มันคือการที่คุณอาจจะมีคำมั่นสัญญาต่อกัน คุณอาจจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจ หลายคนอาจจะถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย สัญญา มองถึงการเป็นครอบครัวครับ ฉันไพ่ใบนี้คือหมายกับคุณศรัทธาเรื่องของความรัก คุณเชื่อมั่นในความรัก หลายๆคนมองเขาเป็นคู่แท้ นะครับ จดจำสิ่งดี จดจำความสัญญา จดจำความรักที่เคยมีต่อกันนะคุณมองเขาเหมือนกับคนหนึ่งที่เป็น Hierophant หมายความว่าเนื้อคู่ คู่ชีวิต คุณถึงเอาหัวใจไปให้เขากอด คุณถึงเอาความรักไปให้กับเขา ซึ่ง Hierophant หมายความว่าความรัก ความซื่อสัตย์ ความดี คุณเป็นคนดีนะ ไพ่ใบนี้บอกคนรักของคุณว่าเขารู้สึกกับคุณแบบนั้น คนรักของชาวสิงห์ท่านเขารู้ครับว่าคุณรัก และดีกับเขา และมีอะไรที่มันเหมือนกับสัญญา ทำตามสัญญา ซื่อตรง ซื่อสัตย์ จริงใจ รักแท้แค่ไหน แต่ความดีนะครับ ความรักของคุณเนี่ย นะครับ ไม่สามารถเอาชนะคนที่เขาไม่รักคุณได้หรอก เหมือนต่อให้คุณดีแค่ไหน สุดท้ายคนที่เขาไม่รักเราอะหรือคนที่จะไปเนี่ย สุดท้ายต่อให้ทำดีแทบตาย สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี ทำดีแทบตาย สุดท้ายไม่มีที่อยู่ครับ ฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลให้ความว่าสามใบเนี้ย ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ชาวราศีในท่านเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เสียแรงที่รัก เสียแรงที่ไว้ใจอะวันนี้เขาเหมือนกับเขาไปกอดคนอื่น วันนี้เหมือนกับเขาเดินจากไป วันนี้เหมือนกับเขารักตัวเอง แคร์ตัวเองมากกว่าเรา คนที่เคยกอดเรา คนที่เคยบอกว่ารักกัน กลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราที่สุด กลับกลายเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บ คนที่เราไว้ใจกลับกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเกิดไพ่แปดถ้วยหมายความว่าการหลุดพ้น การปล่อยวาง เพราะ มันเจ็บตรงที่คุณเอา Hierophant มันเจ็บตรงที่คุณเอาหัวใจ ถ้วยใบนี้เก้าถ้วยครับ เอาไปให้เขา เอาความจริงใจ เอาความรักแท้ไปกับเขา แต่เขากลับ ไม่รักกัน แต่เขากลับเปลี่ยนไป แต่เขากลับเหมือนกับเลือกที่จะทำร้ายกันนะ นะครับ เพราะเพียงแค่เจอทางใหม่ เพียงแค่เขาเจอสิ่งที่เขาต้องการ เพียงแค่เขาเจอสิ่งที่เขาแคร์มากกว่านั่นเองครับ เช่นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีไพ่สามเหรียญเข้ามาครับ หลายคนอาจจะมีการอยากจะพูดคุยกับคนรัก อยากตกลงกันให้ได้ อยากจะบอกให้เขารับรู้ครับว่าเราทำอะไรเพื่อจะแก้ทางออกอันนี้ หลายคนอาจจะถึงขั้นส่งข้อความ แชร์คลิปนี้ไปหาเขา หรือพยายามปรับความเข้าใจพยายามพูดคุยกันเพื่อให้หลงเหลือสิ่งดีต่อกันอยู่ แต่เห็นไหมครับ ตัวคุณเองก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะเพราะคุณให้เขาไปหมดใจแล้ว ตัวคุณเองก็ไม่เหลืออะไรแล้วเพราะคุณให้ทั้งหมดตัวหมดทั้งใจ ให้รักเธอก็รักด้วยหมดทั้งตัว รักด้วยใจทั้งใจอะมีเท่าไหร่คุณก็ให้เขาหมด แต่สิ่งที่คุณไม่เหลือกลับมาหมายความว่าตอนนี้เหมือนกับเราไม่เหลืออะไรก็ยังหาทางแก้ แต่สุดท้ายไพ่สามเหรียญหมายความว่าเหมือนเราพยายามอยู่คนเดียว เหมือนเรารักอยู่ข้างเดียว เหมือนเราพยายามแก้ไขสิ่งนี้อยู่ฝ่ายเดียวอะ นะครับชั้น Three of Pentacles หมายความความรักครั้งนี้จะมีเรื่องการพูดคุยตกลงกันไม่ได้ หรือความรักที่คุณถูกคนรักของคุณเนี่ยมองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นความดี ทั้งที่เราพยายามทำดีสุดแล้ว ทั้งที่เราพยายามจะอธิบาย พยายามบอก พยายามทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยกำลังทำสิ่งดีกับเขาอยู่นะ จะกำลังทำสิ่งดีๆเพื่อเขาอยู่นะ หรือกำลังแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้เขารู้ตัวว่าเราเนี่ย ให้จนไม่เหลืออะไร รักเขาหมดทั้งตัวหมดทั้งใจแล้วนะ ชั้น Three of Pentacles หมายความว่าการเลือกสิ่งอื่น การนอกใจ การมีคนอื่นครับ ที่ชาวราศีสิงห์ท่านอาจจะรับรู้ว่า เฮ้ย คนรักของคุณอาจจะเลือกสิ่งอื่นมากกว่า แต่คุณกลับเลือกเขา แต่คุณเลือกที่จะแก้ไข แต่คุณก็พยายามเลือกเขา แสดงให้เขารู้ว่าคุณรักเขาแค่ไหน พยายามแก้ไขแค่ไหนครับ แต่สิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลครับ ไกลเท่าเดิมครับ เก้าไม้เท้า Nine of Wands ทำนายไพ่ใบนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม คือคนรักของชาวสิงห์ท่านเนี่ย มีการที่เขายังคงรู้สึกถึงความรักของคุณ ยังคงรู้สึกถึงความดีของคุณ ยังคงคิดถึงคุณแล้วก็รักคุณอยู่ แต่เหมือนกับก้าวไม้เท้า มันไกลเท่าเดิมครับ เขามองเห็นความห่างไกล เขามองเห็นการปัญหาต่างๆนานา เขาเลยไม่สามารถจะกลับมาหาคุณได้ เขามองเห็นปัญหาคุณ เขาก็เลยทิ้งคุณไป เขามองไม่เห็นคุณค่าของคุณ เขาลืมคุณค่าของคุณไปหมดแล้ว เขาลืมไปหมดแล้วว่าก้าวไม้เท้า ว่าเราเคยรักกัน ลืมไปหมดแล้วว่าเราเคยบอกว่ารัก เคยบอกว่าฉันดี เคยบอกว่าเหมือนกับสามเหรียญ เคยบอกว่าจะไม่ไปไหน เคยบอกว่าจะไม่ทิ้งกัน แต่ก้าวไม้เท้าครับ ถ้ารักกันไม่ทำกันแบบนี้ คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ ฉันในออฟวันหมายความว่าความคิดถึงความรู้สึกที่รักมันยังคงอยู่แหละ เขาก็คงมองเห็นมันนะครับ และใบนี้หมายความว่าการแอบมองแอบส่ง แต่เขาเห็นว่าคุณเนี่ย ยังมีสามเหรียญยังมีเก้าไม้เท้า เขายังมองเห็นปัญหาอยู่หรือเขายังมีคนอื่น เขายังมีทางดีๆ เขายังมีทางเลือก เขายังมีหนทางดีๆ เขามีชีวิตที่ดีมากมายครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเขายังมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลับมองเรากลับมาแอบมองแอบส่งเรา แต่ไม่คิดที่จะกลับมาเพราะเห็นว่าเรายังทุกข์ใจ เห็นว่าเรายังไม่ดีพอ เห็นว่าเรายังมีปัญหาชีวิต หรือเห็นเราว่าเราเนี่ยไม่มีค่ามากพอ หรือไปเลือกคนอื่นนั่นแหละ เขาเรียกเหมือนกับมองเราเป็นตัวเลือก มองเราเป็นของตาย มองเราเป็นเหมือนกับสิ่งไม่มีค่าอะไรอ่ะ ทั้งที่คุณพยายามทำให้เห็นเขาเห็นว่าเนี่ยเรารักเขานะ ทำตัวเองให้มีคุณค่าเพื่อเขานะ ให้เขาทั้งกายทั้งใจ ให้เขาทั้งเงินทั้งทอง ให้เขาทุกอย่างที่เรามีแล้วนะ จนตัวเองเนี่ยเหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนตัวเองรักเขาอยู่ข้างเดียว แล้วตัวเองพยายามรักษาสิ่งดีๆ พยายามจะอธิบาย พยายามจะแก้ไขอยู่ฝ่ายเดียวครับ ฉะนั้นสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของการที่เป็นไพ่เดทครับ ทำนายเลย ชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมคือการเดท ไม่ใช่ตายนะ แต่มันคือการไปร่วมงานกินดอง สมน้ำหน้าเจ้าของอ่ะ ให้มันสาแก่ใจไปเลย ไปเบิ่งเขาป้อนไข่ไปดูเขานะครับ ว่าเขารักกันแค่ไหน ไปดูว่าเขาเนี่ย นะครับ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เปลี่ยนไปใช่ไหม ไปดูว่าเขาเนี่ยมีความสุขดีใช่ไหม แต่ตัวเองต้องตาย แต่ตัวเองต้องเจ็บ แต่ตัวเองต้องทุกข์ใจอ่ะ ซึ่งไพ่เดทไปนี้หมายความว่าการไว้อาลัยครับ นะครับ การไว้อาลัย การไว้ทุกข์นะครับ การที่เหมือนกับเสียใจจากใจแฟนคนรัก จากใจคนรัก จากใจแฟนเก่า นะครับไพ่เดทใบนี้หมายความว่าเหมือนกับเราเจ็บเจียนตายเราตายทั้งเป็นแต่คนที่เรารักเนี่ยกลับไปได้ดอกไม้กลับจากเราไปกลับตายจากเราไปกลับหายไปไหนก็ไม่รู้ ฉันเดทที่หมายความว่าเหมือนกับการเปลี่ยนแปลง การตายแล้วฟื้นการกลับชาติมาเกิดการไว้อาลัยให้กับความรักที่มันสูญเสียไปการไว้อาลัยให้กับความรักเจ้าของที่มันสาแก่ใจอะไว้ทุกข์ไว้อาลัยให้กับใจแฟนเก่าอย่างเงี้ยนะครับให้มันสาแก่ใจอย่างเงี้ยนะครับฉันไพ่เดทกับไพ่แปดถ้วยหมายความว่าการหลุดพ้นการปล่อยวางเพราะมันเจ็บเจียนตายมันเจ็บแบบตายทั้งเป็นมันเจ็บจนเหมือนกับให้ความรักให้ทุกอย่างสุดท้ายเนี่ย คนที่ไม่รักอะเรารักอยู่ข้างเดียวสุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดีมันคือการสัมผัสได้จากคนรักที่เปลี่ยนไป เดทครับ ไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปคุณเห็นไหมคุณมองเขาอยู่ ตอนนี้เหมือนชาวสิงห์ท่านพยายามจะแก้หรือพยายามให้เขาเห็นก็จริงนะ แต่ก้าวไม่เท้าเราไปมองเขาเราไปเห็นเขาแล้วเนี่ยเขาไปกอดคนอื่นไปจูบคนอื่นเขาก็พาคนอื่นมาบ้านเขาก็พาคนอื่นมารักเขาก็ทำกับคนอื่นแบบนี้ทุกคนนั่นแหละ ฉันหมายความว่าไพ่เดทกับก้าวไม้เท้าทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่า สามเหรียญไม่บอกก็รู้ครับพยายามจะสื่อสารให้เขาเห็นนะว่าคนที่เคยบอกว่ารักกันเคยบอกว่าฉันดีเคยบอกว่าจะไม่ทำร้ายกันเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งกัน กลับกลายเป็นไพ่เดทไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปอ่ะเธอไปกอดใครกันบ้างเธอไปจูบใครกันบ้างเธอไปจับมือใครกันบ้างเธอไปคิดถึงใครกันบ้างอ่ะวันนี้เหมือนกับไพ่เดทไม่แน่หรอกครับจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้จะจากกันไปวันไหนก็แล้วแต่เธอจะทิ้งกันไปเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เธอ ฉะนั้นหมดทั้งหมดหมายความว่าไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปอ่ะเธอคิดถึงใครกันบ้างวันนี้อะไรก็ไม่แน่สักอย่างแต่เหมือนกับไพ่สามเหรียญนะครับชาวสิงห์ท่าน และฉันควรทำอย่างไรครับ หลายคนอยากจะไปถามคนที่เรารักแล้วเราควรจะทำยังไงและฉันควรจะทำอย่างไรอะนะครับแต่แต่มีความรู้สึกดีๆแต่แต่มอบความรักไม่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับเธอแต่เห็นไหมครับ วันไหนจะโดนเธอทิ้งเมื่อไหร่ นะครับจะวันไหนจะโดนเธอทิ้งเมื่อไหร่จะเจ็บเมื่อไหร่จะเสียใจเมื่อไหร่จะตายเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่เธอ เพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าการถูกทิ้งการถูกจากลาแต่สุดท้ายคุณเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะ ทำแล้ว เราไม่รู้ทำยังไงแล้วอะ ฉันให้ใบต่อมามาดูความรักและก็ การแนะนำของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมกันดีกว่า ไพ่ใบแรกคือ Queen of Swords เข้ามาครับคือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ท่านว่าคนที่เขาทำร้ายคุณหรือคนที่เขารักคุณเนี่ย เขาเคยรักคุณมาก่อนนะแต่วันนี้ทำไมเขาถือดาบไว้ในมืออ่ะเขาเคยแบบช่วยเหลือเราเขาเคยแก้ปัญหาเพื่อเราเขาเคยบอกเขาจะไม่ทำร้ายเราอ่ะแต่สุดท้ายเขาก็ทิ้งดาบ สุดท้ายก็ทิ้งความลำบากทิ้งความเจ็บปวดทิ้งแผลไว้ในหัวใจคุณอีกแล้วอ่ะ ฉัน Queen of Swords ไปนี่หรือราชินีถือดาบใบนี้ทำนายว่าคนรักของชาวสิงห์ในท่านเนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าคนรักของคุณเขาบอกว่าเขาแคร์คุณเขาบอกเขาจะไม่ทำร้ายคุณเขาบอกเขาจะปกป้องคุณเขาบอกเขารักคุณ แต่มือถือสากปากถือศีลแต่นี่เหรอคนที่รักกันเขาไม่ทำร้ายกันแบบนี้เขาไม่ทิ้งกันแบบนี้ นะครับซึ่ง Queen of Swords หมายความว่าคนรักของชาวสิงห์ท่านอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยังรู้สึกถึงความรู้สึกที่ ยังทำร้ายคุณอยู่ยังมองถึงการที่คุณมีปัญหายังมองคุณเป็นตัวปัญหายังมองไม่เห็นสิ่งดีอยู่รอให้คุณหายเจ็บรอให้คุณดีขึ้นก่อน เขาถึงจะคิดได้เขาถึงจะรู้สึกได้เขาถึงจะรู้ตัวครับเพราะไพ่ใบต่อมาทำไมถึงพูดว่ารอให้คุณดีขึ้นก่อนไพ่แปดดาบ ทุกกี่ครั้งเลยที่ถูกทิ้งกี่ครั้งที่เขามักจะทำร้ายคุณ ฉัน Eight of Swords อย่างที่พูดไปครับคุณไว้อะไรคุณคิดว่าเขาจะไม่กลับมาแล้ว ชาวสิงห์ท่านคุณอาจจะคิดว่าคนรักของคุณไม่กลับมาแล้วคุณอาจจะคิดว่าเขาจบไปแล้วคิดว่าเขาทิ้งคุณไปแล้ว หรือใครหลายคนอาจจะตัดสินใจจบเป็นจบกรรมปล่อยวางที่ผมพูดไปครับ แต่แปดดาบเห็นไหมไว้อะไรให้กับความรักที่มันเสียไปไว้อะไรให้กับความรักที่มันจากไป ไปร่วมงานกินดองสมหน้าเจ้าของให้มันสาแก่ใจอ่ะไปเบิ่งเขาป้อนไข่ไปเบิ่งเขาดูเขารักคนอื่นไปดูเขามีความสุขไปดูเขาแลคนอื่นไปดูเขาแคร์สิ่งอื่น แต่เรากลับมานั่งทุกข์ใจแต่กลับมาเจ็บปวดเสียใจ แต่พอวันใดวันหนึ่งนะครับคุณเริ่มปกป้องหัวใจคุณเองคุณเริ่มปกป้องหัวใจตัวเองได้คุณเริ่มเยียวยาคุณเริ่มหลุดพ้นจากตรงนี้ได้คุณจะไปจากตรงนี้แล้วจากความเจ็บปวดจากความทุกข์ใจ เพราะคุณเกิดใหม่ เพราะคุณกลับชาติมาเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับช่วงของชาวสิงห์ท่านในช่วงของเดือนนี้ พฤษภาคมจนถึงสิงหาคม มันคือการหลุดพ้นจากความเจ็บปวดทรมานมันคือการหลุดพ้นจากคำสาปจากเจ้าแม่มดใจร้าย มันคือการหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เจ็บปวดจนแทบเจ็บเจียนตายมันคือการกลับชาติมาเกิดหรือเกิดใหม่ แต่พอคุณเริ่มใหม่ ผู้ชายคนหนึ่ง กลับมามองคุณกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารู้แล้วว่าคุณอยู่ตรงนี้รักเขาเจ็บปวดเพราะเขากลับรู้สึกเหมือนกับ สี่ไม้เท้าครับ ผมเริ่มแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวสิงห์ท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบพฤษภาคม สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมขอโทษครับ แปดดาบสี่ไม้เท้า มันคือคู่รักหรือคู่เพลงคู่กรรมก็ไม่รู้แต่มันการที่เหมือนกับพอคุณดีเมื่อไหร่ ความสุขเขาเอาด้วย ความรักเขาต้องการคุณนะ เริ่มกลับมาคิดได้ว่าคุณเจ็บปวดแค่ไหนเริ่มกลับมาคิดได้ว่าคุณเสียใจแค่ไหนกับสิ่งที่เขาทำเอาไว้ครับ มันเลยมีไพ่สี่ไม้เท้าหมายความว่าการกลับมาคืนดีการกลับมาคืนใจการกลับมาเป็น Four of Wands หมายความว่าเขามองถึงความรักที่เคยมีต่อกันเขามีคุณแล้วเขามีความสุขคุณสองคนเคยมีความรักเคยแต่งงานเคยบอกว่าจะมั่นหมายเคยบอกจะเป็นคู่ชีวิตเคยบอกว่าจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขเคยมีคำมั่นสัญญาต่างๆที่ผมพูดไปครับ ฉัน Four of Wands หมายความว่าสุดท้ายจะกลับมาคู่กันจะกลับมารักกันเพราะ คนรักของคุณเนี่ยแปดดาบเขาเสียคุณไปไม่ได้ เขาทำร้ายจิตใจคุณก็จริงนะเขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจก็จริงนะแต่พอคุณเริ่มปกป้องตัวเองพอคุณเริ่มอยู่ได้ Four of Wands เขาเริ่มกลับมาในวันที่คุณเริ่มอยู่ได้เขาเริ่มกลับมารักคุณอีกครั้งหนึ่งเขาเริ่มกลับมามีความสุขกลับมาเห็นสิ่งดีๆจากคุณแล้วในตอนที่คุณเนี่ย Four of Wands เริ่มมีทางดีเริ่มมีชีวิตดีเริ่มโฟกัสเรื่องการงานเริ่มการเงินหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นมีความสุขการเริ่มต้นมีความรักดีการเริ่มต้นสิ่งดี ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหมายความว่าพอเขาเจ็บบ้างพอเขาเสียใจบ้างหรือพอเขาจะเสียคุณไปเนี่ย เขาเป็น Four of Wands เขามักจะกลับมาเป็นไพ่ของการที่ ใส่ท้ายคอแล้ว เอาไหม นะครับ เห็นคุณค่าและห่วงใยเราและแคร์เราและ แต่เก้าดาบเห็นไหมครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเชื่อเขา ชาวสิงห์ท่านเชื่อใจเขาไว้ใจเขา มันผิดที่ฉันยอมไว้ใจให้เธอไป มันผิดที่ฉันมองตัวเธอผิดไป มันผิดที่ฉันเชื่อใจเธอ มันผิดที่ฉันไว้ใจเธอ มันผิดที่ตัวฉันเองนั่นแหละ ฉันไพ่เก้าดาบหมายความว่ามันผิดที่เราเสียใจ มันผิดที่เราไว้ใจนั่นแหละครับ คุณไว้ใจเขาเพราะคุณคิดว่าเขารักคุณด้วยใจ เขาให้คุณด้วยความรัก แต่ไม่คิดว่าคนที่เขารักเราเนี่ยให้เราด้วยใจเนี่ยจะทำให้เราร้องไห้เสียใจผิดหวังแบบนี้ หรือเจ็บเจียนตายทั้งเป็นแบบนี้ครับ ฉันเก้าดาบหมายความว่าการกลับมา รักษาการกลับมาคิดได้ การกลับมาทำดีกับคุณ ในวันที่คุณเสียใจไปแล้ว ในวันที่คุณร้องไห้ไปแล้ว ในวันที่คุณหลุดพ้นไปแล้ว มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะกลับไปไหม นะครับ เขาจะคิดได้ทันไหม เขาจะกลับมาหาคุณทันไหม เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณทันหรือเปล่า เพราะสิ่งที่คุณพยายามจะทำให้เขารู้คือจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกัน เคยบอกว่าฉันดี เคยบอกว่าจะไม่ทำร้ายกัน เคยบอกว่าจะไม่ทิ้งกัน จำได้หรือเปล่าเราเคยรักกันนั่นแหละครับ ฉันไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่ออราเคิลนะครับ ใบสุดท้ายแนะนำชาวสิงห์ท่านว่า expectation tamborina คือการที่เหมือนกับอยากให้คุณเชื่อมั่นอยากให้คุณมีความหวังเอาไว้ อยากให้เหมือนกับสองคนเนี่ย นะครับอย่าไปคิดว่าเอ้ยเราเคยมีความรู้สึกดีต่อกันเราเคยมีความดีความหวังดีต่อกัน เรามีโอกาสที่ดีต่อกันตั้งมากมาย ฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามีความหวังกับความรักครั้งนี้ รู้สึกว่ายังมีความหวังอยู่ คิดว่ายังมีโอกาสอยู่ ไพ่ใบนี้แนะนำครับ ส่งคลิปนี้ไปหาคนที่คุณรัก หรือถ้าเกิดเขาผ่านมาเห็น บอกเขาให้เขารู้ตัวครับว่ามันยังมีโอกาสนะ ยังมีความหวังดีต่อกันนะ ยังมีความหวังที่จะกลับมารักกันกลับมาคืนดีกัน แต่ถ้าเกิดทำร้ายกันไปแล้วหรือเสียกันไปแล้วเนี่ย เก้าดาบเดท มันยากนะที่จะกลับมาแก้ไขมันยากนะที่จะกลับมาทำร้ายกันให้ตายซ้ำๆอ่ะ คนเรามันเจ็บครั้งเดียวมันเสียใจครั้งเดียว มันเจ็บแต่จบ มันเจ็บแล้วเหมือนกับเกิดใหม่ ใครจะไปยอมให้เจ็บซ้ำๆที่หัวใจ แต่หลายคนอาจจะทนมานาน ยอมให้เจ็บยอมให้เสียใจ แต่ไพ่แปดดาบคือการเตือนสติว่าถ้าเกิดมันออกไปแล้ว ถ้าเกิดมันหลุดไปแล้ว ถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วเนี่ย เราอย่าหันกลับไปอีก ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ